สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทำแกงเลียงบวบใส่ปลานะคะ ขั้นแรกเราก็ปอกเปลือกบวบออกก่อนนะคะ จากนั้นก็หั่นบวบออกเป็นชิ้นๆนะคะ จากนั้นก็เตรียมเครื่องแกงเลยค่ะ ซึ่งได้แก่หอมแดง ตะไคร้ พริก แล้วก็กระเทียมค่ะ เสร็จแล้วก็ตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ พอตำเครื่องแกงเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ตั้งหม้อแล้วใส่เครื่องแกงลงไปในหม้อเลย เติมน้ำตาลเล็กน้อย ผงชูรส ใส่ไตปลาเข้าไปเพิ่มความหอมและความนัว พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่ปลาลงไปได้เลย ใส่บวบลงไปเลย ปิดท้ายด้วยใบแมงลักเพิ่มความหอม เสร็จแล้ว หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ